สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ วันนี้ พระวจนะของพระองค์มาถึงเราโซ่ตรวนที่ปลดปล่อยผู้อื่น พระธรรมฟิลิปปีบทที่1ข้อ12ถึง14เรามาอ่านพระวจนะด้วยกันนะครับ พี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแผ่ขยายออกไป ฉะนั้น จึงเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมดและคนอื่นๆทุกคนว่าการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์และพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า จากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นและพวกเขามีความกล้ามากขึ้นที่จะ กล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว ร่วมใจกันอธิษฐานด้วยนะครับ โมทนาขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ พระวจนะของพระเจ้านั้นเป็นโคมไฟที่ส่องเท้าของข้าพเจ้าเพื่อที่จะเข้าใจพระวจนะของพระองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงมอบสติปัญญาและเสริมกำลังแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อที่จะเข้าใจและปฏิบัตินำ เป็น ไปปฏิบัติต่อ ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายอธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์อาเมน ครับใน พระวจนะของพระเจ้าบางครั้งบางสิ่งที่เราคิดว่าเป็นอุปสรรค กลับเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรง ใช้เพื่อเป็นพระพรแก่ผู้อื่น คริสเตียนต้องมองดูอุปสรรค กลับเป็นพระพรของพระเจ้า คริสเตียนควรมองดูอุปสรรคกลับเป็นพระพรของพระเจ้าได้อย่างไร บางครั้งเราคิดว่าเป็นอุปสรรคแล้วแต่กลับเป็น สิ่งที่พระเจ้าใช้เราเพื่อขยายแผ่นดินของพระเจ้านะครับ อาจารย์เปาโลถูกคุมขังในที่พระธรรมที่เราอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่เขาไม่มองว่า นั่นคือเป็นความพ่ายแพ้ เรามาดูเหตุการณ์ หนึ่งที่เกิดขึ้นในลอนดอน ประเทศอังกฤษนะครับเมื่อ14มิถุนายนปี 2017 มีเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ในสะเทือนขวัญ โดยเพลิงได้ลุกไหม้ในอพาร์ตเมนต์แกรนด์ทาวเวอร์ ซึ่งอาคารสูง24ชั้น ท่ามกลางไฟไหม้นั้นมีคลิปวิดีโอ เห็นว่ามีความรุนแรงขณะที่ มีภาพในคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นว่ามีชายคนหนึ่งติดอยู่ในตึก และหวีดร้อง ด้วยความหวาดกลัว ความร้อนอุณหภูมิ ในอาคารนั้นร้อนมากจน ทนไม่ไหว และมีผู้หญิงอีกคนหนึ่งซึ่งอุ้มเด็กเล็กๆแล้วก็โดดลงมาจากหน้าต่าง บนอาคารนั้น เพราะอะไร รู้ว่า โดดลงมาแล้วจะต้องเสียชีวิตเหมือนกัน อยู่ในนั้นก็เสียชีวิตเหมือนกัน แต่ ทำไมถึงตัดสินใจที่โดดลงมาจากอาคารนั้น เพราะว่า เขาทนความร้อนไม่ไหว มาลองคิดดูนะครับเปลวเพลิงไหม้ที่ นรกชั่วนิรันดร์ ก็เป็นไฟจริงเหมือนกัน ไฟในตึก แกรนด์ทาวเวอร์นั้นเป็นเปลวไฟขนาดใหญ่ ไม่มีหน้าต่างเลยส่วน ในนรกน่ะไม่มีหน้าต่างไม่มีให้หลบหนีไม่มีให้เอาชีวิตรอดที่จะ หนีจากไฟเหล่านั้นได้ คงบรรยายไม่ถูกแน่ๆครับ หากคริสเตียนรู้เรื่องนี้แล้วเข้าใจเรื่องนรกจริงๆผู้ที่เสียชีวิตโดยไม่มีพระเยซูคริสต์ถูกไฟไหม้ ทั้งกลางวันกลางคืน ตลอดไปในบึงไฟนรกข้าพเจ้าคิดว่าอธิบายอย่างละเอียดให้ทุกคนที่พบ ฟังว่าจะสามารถช่วยชีวิตเขาได้อย่างไร นักเทศน์ที่เทศนากับผู้ที่ไม่เชื่อ เรื่องนรก แต่ ควรจะเทศนากับผู้ที่เชื่อมากกว่านะครับ สำหรับคริสเตียนที่เชื่ออยู่แล้วสมมุติว่า เช่ารถบัสคันหนึ่งพาคริสเตียนทุกคนในคริสตจักรนี้ ไปนรกด้วยกันสัก5 นาที ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพวกเขาต้องใช้เวลาที่เหลือเนี้ย จะต้อง ประกาศข่าวประเสริฐแน่ๆ จะต้องพูดถึงนรกอันน่าสะพรึงกลัวที่ เขาได้พบเจอนั้นอย่างแน่นอนนะครับ ทีนี้เรารู้กันแล้วใช่ไหมครับว่า ทำไมข่าวประเสริฐจึงสำคัญนัก และก็เป็น คำสั่งของพระเยซูอีกด้วย ในมัทธิวบทที่ 28 ข้อ 19 ถึง 20 บอกว่า เหตุฉะนั้นเจ้าทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนทุกชนชาติ ให้เป็นสาวกของเรา ให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัด ซึ่งเราได้สั่งพวกเจ้าไว้ นี่แหละเราจะอยู่กับเจ้าทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค อันนี้เป็นคำสั่งของพระเยซูคริสต์ เพราะอะไร เพราะว่าพระเยซูไม่มีประสงค์ที่มนุษย์เราไปตกบึงไฟนรก อยากให้ทุกคนรอดนะครับ อันนั้นคือเป็นพระบัญชาของพระองค์ ทีนี้ผมอยากจะหนุนใจให้พี่น้องคริสเตียนทุกๆคน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหน จงประกาศออกไป ประกาศให้เป็นชีวิตประจำวันไปเลย เราต้องประกาศเพื่อที่จะรู้จักข่าวประเสริฐ ทีนี้พระธรรมจากตอนที่เราอ่านมาเมื่อสักครู่นี้ มีบทเรียน3บทเรียนโซ่ตรวนของอาจารย์เปาโล เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ บทเรียนแรกคืออะไร บทเรียนแรกคือสิ่งเลวร้ายในมุมมองของมนุษย์ กลายเป็นสิ่งดีในแผนการของพระเจ้า ในข้อ 12 บอกไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแผ่ขยายออกไป อาจารย์เปาโลถูกจับ ถูกโซ่ตรวน สูญเสียอิสรภาพ แต่อาจารย์เปาโลบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแผ่ขยายออกไป ถึงแม้ว่าเจอวิกฤตแต่พลิกให้เป็นโอกาสกันได้นะครับ มีสมาชิกอยู่คนหนึ่งชื่อว่าคุณป้ายุ แกเป็นมะเร็งระยะที่3 มะเร็งปากมดลูก พอรู้ข่าวว่าเป็นมะเร็ง สมาชิกทุกคนในโบสถ์นี้ อธิษฐานกัน อธิษฐานแล้วอธิษฐานเล่า อธิษฐาน อดอาหารอธิษฐาน อธิษฐานข้ามคืน สุดท้ายอัศจรรย์ก็เกิดขึ้น ถึงแม้ว่าหมอบอกว่าต้องทำใจแล้วแหละ แต่อัศจรรย์เกิดขึ้น คุณป้าได้หายจากโรคนี้ ขอบคุณพระเจ้า แล้วทีนี้เป็นยังไงล่ะ ถึงแม้ว่าเป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่สามารถที่พระองค์ทำการอัศจรรย์ได้ อยากถามพี่น้องว่า เรามีอะไรที่ถูกโซ่ตรวนอยู่ ผูกมัดอยู่ อาจจะเป็นการเงินครอบครัว หรือ อื่นๆมากมาย เราสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้นะครับ เพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้ากันเถิด อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประกาศข่าวประเสริฐออกไปเพื่อที่ ขยายแผ่นดินของพระเจ้ากันนะครับ ดังอาจารย์เปาโล ที่ถูกโซ่ตรวนอยู่แต่โอกาส ที่ทำให้นักโทษเนี่ยในคุกได้ฟังข่าวประเสริฐ แพร่กระจายออกไปนะครับ ใน พันธสัญญาเดิม โยเซฟ ถูกพี่ชายจับแล้วก็ขายไปเป็นทาส ไปที่อียิปต์ แต่ กลายเป็นผู้ช่วยอียิปต์และ ช่วยผู้ที่ช่วยครอบครัวพ่อและพี่น้องของเขาด้วยนะครับ เห็นไหม ถึงแม้ว่าบางทีในสายตามนุษย์มองว่าเป็นไปไม่ได้หรืออาจจะหมดหวังแล้ว แต่ พระเจ้าสามารถทำได้นะครับ เช่นเดียวกันพระเยซูคริสต์ ถูกตรึงบนไม้กางเขน สาวกคงจะคิดว่า โอ้ ติดตามตลอดระยะ3 ปี หมดหวังแล้ว จบแล้ว ไม่มีทางที่จะไปต่อได้ แต่หารู้หรือไม่ว่า มนุษย์ ได้รับความรอด ผู้ที่เชื่อพระเยซูคริสต์ได้รับความรอดนะครับ ทีนี้อยากท้าทายพี่น้องว่า วันนี้ เรากำลังเจอกับสิ่งที่คิดว่า ความล้มเหลวหรือ ความสูญเสียหรือไม่ คุณเชื่อหรือไม่ว่าพระเจ้าสามารถพลิกสถานการณ์นี้เพื่อเป็นพระเกียรติของพระเจ้าได้นะครับ นี่คือข้อแรก ข้อที่2โซ่ตรวนของอาจารย์เปาโลเปิดโอกาสให้คนที่ไม่เคยได้ยินข่าวประเสริฐได้ยินข่าวประเสริฐ ข้อ13บอกว่า ฉะนั้นจึงเป็นที่รู้กันในหมู่ผู้คุมประจำกองบัญชาการทั้งหมด และคนอื่นๆทุกคนว่าการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังนั้นก็เพื่อพระคริสต์ เห็นไหมครับ คนในหมู่ราชวังในนั้นนะ คือ ทหารและ <clears throat> ทหารคุ้มกัน จักรพรรดิ ได้เห็นอาจารย์เปาโลถูกคุมขัง จากทหารเหล่านี้ที่ต้องเฝ้าตลอดทั้งวันทั้งคืน พวกเขาได้ยินพระกิตติคุณเขาจับเพื่ออะไรเขาไม่ได้ไป ปล้นสะดมหรือว่าฆ่าคนแล้วถูกจับแต่เขาถูกจับเพราะประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์ ผู้คุมกับทหารได้ยินทั่ว ซึ่งเป็นไปได้ไหมในคุกเนี่ย สมัยนั้นกว่าจะเข้าในคุกได้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายเลยนะครับ ไม่มีทุกคนไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปในคุกเลย แต่อาจารย์เปาโลได้เข้าไปแล้วประกาศให้เขาได้รับรู้ข่าวประเสริฐนี้ อัศจรรย์ไหมครับ คือบางครั้งพระเจ้า พาเราไปในที่ที่ไม่คาดฝัน เพื่อให้เราประกาศพระกิตติคุณ กับคนที่เราอาจจะเข้าถึง ยาก บางทีอย่างเช่นในคุกแต่ตอนนี้ก็ มี พันธกิจมากมาย เข้าในคุกกันเป็นว่าเล่นเลย ประกาศข่าวประเสริฐในคุกนะครับไม่ใช่ว่าทำผิดแล้วไปอยู่ในคุกนะครับ ก็คริสตจักรเราก็เคยไปประกาศข่าวประเสริฐในคุกอะไรอย่างเงี้ยครับผม ทีนี้ เราจะสามารถที่ประกาศได้อย่างไร คนไข้ในโรงพยาบาล เป็นพยานกับหมอและคนไข้ข้างเตียงได้ อย่างเช่น เมื่อสักครู่ที่ผมได้เล่าไปเรื่องของป้ายุ สามารถเป็นพยานได้ เป็นพยานที่ดีเลิศเลยครับ ไม่ว่าจะไปเจอ งาน คริสต์มาสหรืองานอะไรก็ตามเป็นพยานแก่ทุกคน สิ่งเลวร้ายกลายเป็นสิ่งที่ดีเป็นพยานแก่พระเจ้าได้นะครับ อย่างเช่นนักโทษในเรือนจำเป็นพยานให้กับนักโทษและผู้คุม เช่นอาจารย์เปาโลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นตัวอย่างที่ดีเลย ผู้คุม ได้ รับข่าวประเสริฐ ซึ่งอยู่ข้างนอกไม่มีโอกาสได้ยินแต่อยู่ ในคุกไปอยู่ในเรือนจำซึ่งก็ได้ยินข่าวประเสริฐนี้อัศจรรย์ไหมพระเจ้าสามารถพลิก วิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะครับ ผมอยากจะเล่าเรื่องของเดวิดนายเดวิด เบอร์โควิสเป็นฆาตกรที่ พระเจ้าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขานะครับ เดวิดคนนี้เป็นฆาตกรต่อเนื่อง ในอเมริกา เป็น สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวนิวยอร์กมากมายเป็นเวลา1 ปี สังหารคนหนุ่มสาวส่วนมากก็เป็นหญิงสาวสวย ผมยาวสีน้ำตาล ในตอนนั้น ผู้หญิงสาวสวยใน นิวยอร์ก จะต้องตัดผมสั้น และทำสีบลอนด์ เพราะว่า กลัวจะถูกฆาตกรรม ในช่วงเวลาที่เขาสร้างความหวาดกลัว ในเมือง อีกมากมายหลายคนไม่กล้าที่ออกไปข้างนอกกลางคืนจะต้องอยู่ในบ้าน การกระทำของเดวิดนี้ สร้างความหวาดกลัวตื่นตระหนกให้กับคนในนิวยอร์กมากมาย เหตุการณ์นี้ ยัง สร้างแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์และสารคดี เรื่อง เช่น Summer of Sam วันหนึ่งนักโทษคนหนึ่ง ให้พระคัมภีร์กับนายเดวิดคนนี้ เขาเริ่มอ่านพระธรรมสดุดี รู้สึกว่าพระเจ้าตรัสกับเขาโดยตรง ภายหลังเขาได้กลับใจเชื่อพระเจ้าและมาเป็นคริสเตียน และเรียกตัวเองว่า บุตรแห่งความหวัง เขาพูดเป็นคำพูดของเขาว่า ผมเป็นนักโทษของพระเยซูแล้ว ไม่ใช่นักโทษของความบาปอีกต่อไป เขาแสดงความเสียใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและพยายามที่จะชดเชย ความผิดที่เขาทำไว้ ตอนนั้นเขาเขียนจดหมายมากมาย ไปถึงคุกทั่วโลกบอกว่า พระเยซูให้อภัยเขาและเปลี่ยนชีวิตเขาอย่างไร ในนี้ผมอยากจะอ่านข้อพระคัมภีร์ พระธรรมสดุดีพระธรรมโทษนะครับ พระธรรม2โครินธ์บทที่5ข้อ17ถ้าใครอยู่ในพระคริสต์เขาก็เป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งเก่าๆก็ล่วงไปดูเถิดสิ่งใหม่ก็เกิดขึ้นแล้ว พี่น้องทุกคนครับ เมื่อเรามาเชื่อพระเยซู จะต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ว่ายัง ตัวเดิมคนเดิมเป็นยังไงก็ยังเป็นอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราจะต้อง เปลี่ยนชีวิตใหม่ ในพระคริสต์นะครับ สถานที่ที่คุณไม่อยากไป สถานที่ที่เราไม่อยากไป อาจจะเป็นงาน โรงพยาบาล หรือกิจกรรมที่ถูกบังคับหรืออะไรก็ตาม อาจเป็นกิจกรรมของพระเจ้าใช่หรือไม่ เราต้องลองทบทวนดูนะครับ อันนี้คือข้อที่2การที่อาจารย์เปาโลไปอยู่ในคุกเนี่ย ข่าวประเสริฐได้แพร่ขยายออกไปนะครับ เรามาดู ประการที่3ความกล้าหาญของอาจารย์เปาโลจุดไฟความกล้าหาญให้พี่น้องอีกหลายคนในข้อ14บอกว่าพี่น้องส่วนมากก็เกิดความมั่นใจในพระองค์องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกเขามีความกล้ามากขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว เมื่อ ผู้คนมากมายเห็น อาจารย์เปาโล ยังคงประกาศพระกิตติคุณแม้ถูกโซ่ตรวนอยู่ พวกเขาจึงมีความมั่นใจและไม่กลัวในการประกาศข่าวประเสริฐต่อไปนะครับ บางที อาจจะคิดว่า ช่วงชีวิตที่มืดมิด แต่มีแสงสว่างเพียงแต่เล็กน้อยๆแต่ ถ้าเรา รวมกันกลายเป็นแสงที่ส่องออกไปให้ทั่ว พี่น้องทุกๆคนถึงแม้ว่าเราเป็นตัวเล็กๆแต่เราสามารถส่องแสงสว่างออกไปได้นะครับ บางทีพี่น้องมาโบสถ์วันอาทิตย์มาโบสถ์แล้วนมัสการโอ้โหแบบ ได้รับกำลังใจหนุนใจพูดจาไพเราะ แต่พอ เสร็จการประชุมแล้วกลับบ้านไป ใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็เปรียบเสมือน ป้ายส่องทางเนี่ยครับช่วงกลางคืนเวลาเราขับรถผ่านไป เคยสังเกตไหมครับ ป้ายบอกว่าสว่างเลยเวลาไฟมันส่องไปอย่างเงี้ย ต้องไปทางไหนเลี้ยวไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผ่านไปเท่านั้นแหละ กลับไปมืดเหมือนเดิม ดังนั้นพี่น้องคริสเตียนพอมาโบสถ์แล้วเป็นอีกแบบหนึ่งกลับไปเป็นอีกแบบหนึ่งใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่ง ถ้าเป็นอย่างนั้น คงจะเป็นแบบนี้แน่ๆไม่ดีแน่ๆครับ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนจากข้างในเปลี่ยนจริงๆ ใน พระคัมภีร์ ใช้เป็นสัตว์ สามารถที่เรียนรู้ได้ พระคัมภีร์สอนให้เราฉลาดเหมือนงู สุภาพเหมือนนกพิราบขยันเหมือนมดแต่ผมอยากเปรียบเทียบตรงนี้ว่าเหมือนหิ่งห้อยนะครับ หิ่งห้อยเป็นแมลงตัวเล็กๆสามารถผลิตแสงไฟให้สว่างได้ด้วยตัวของเขาเอง สวยงามในเวลากลางคืน คนในกรุงคง ไม่เคยเห็นแน่ๆแต่ เราเป็นคนบ้านนอกเราเป็นคนต่างจังหวัดเราเคยเห็นหิ่งห้อย กลางคืนนี่สวยงามมากมันจะอยู่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ยังช่วยแรงบันดาลใจให้กับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่ง สร้างพัฒนาหลอดไฟ LED เพื่อให้สว่าง ยิ่งขึ้น หิ่งห้อย เป็น ซึ่งก็เป็นไฟ LED เป็นไฟเย็นนะครับหิ่งห้อยมีอายุพริบแสงประมาณ 14-30 วันเท่านั้นนะครับ หิ่งห้อยมีชีวิตอยู่ประมาณ 3-12 เดือนแต่เขาส่องสว่างได้ 14-30 วันเท่านั้น แสงสว่างแสงของหิ่งห้อยเกิดจากกระบวนการสารเคมีทีนี้เขาสามารถแค่นั้นเขาเพียงพอแล้วเขาแค่14วันหรือถึง30วันเขาสามารถส่องสว่างออกไปได้ แล้วพี่น้องล่ะ เราเป็น ครอบครัวของ พระเจ้าเป็นพระเยซู แล้วทีนี้เราส่องแสงสว่างออกไปได้ยังไง เรามีเวลาเท่าไหร่ ไม่สำคัญหรอกพี่น้อง เราควรจะส่องสว่างออกไป แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งในกิจการบทที่16ข้อ25ถึง34บอกไว้ว่าเปาโลกับศิลาถูก ตีและจับขังคุก ตอนกลางคืนพวกเขาอธิษฐานและร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ทันใดนั้นเกิดแผ่นดินไหวหนัก แล้วก็ประตูคุกเปิดโซ่หลุดหมดเลย ผู้คุมขังมาเห็นแล้วก็จะฆ่าตัวตาย นึกว่านักโทษหนีแล้ว แต่เปาโลร้องว่า อย่าทำร้ายตนเองเลยเราอยู่ที่นี่หมด ผู้คุมตกใจถามว่า ท่านทั้งหลายข้าพเจ้าจะทำอย่างไรจึงจะรอด เปาโลตอบว่า จงเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วท่านกับครอบครัวจะรอด ในคืนนั้นเอง ครอบครัวของผู้คุมก็เชื่อและรับบัพติศมา มีอัศจรรย์เกิดขึ้นได้ถึงแม้ว่า ในคุกก็ตามมีแสงไฟเล็กๆนี้สามารถส่องออกไปเพื่อเป็นพระพรแก่คนอื่นเพื่อประกาศข่าวประเสริฐได้นะครับ แม้ในคุกพระเจ้าก็ยังทำการอัศจรรย์ได้ และใช้เราเป็นพยานถึงข่าวประเสริฐด้วย ในบทสุดท้ายนี้ผมอยากจะ พูดว่า แม้ ในคุกก็ตาม ไม่มีคุกใด ปิดกั้นพระคุณของพระเจ้าได้ ไม่มีความผิดใด ใหญ่เกินกว่าที่พระคริสต์จะอภัยไม่ได้เลย ถ้าพระองค์เปลี่ยนชีวิตของนักโทษเหล่านี้ได้ พระองค์ก็เปลี่ยนชีวิตของ ทุกๆคนได้เช่นกันนะครับ ไม่มีใครเลวเกินกว่าที่พระคริสต์ จะช่วยไม่ได้เลย พระคุณของพระองค์ใหญ่เกินกว่าที่ ความผิดของเรา ในคุกมีแสงสว่างได้ เมื่อพระเยซูเป็นแสงสว่าง แม้ในคุกพระเจ้าก็ยังทำการอัศจรรย์ได้นะครับ ผมอยากจะท้าทายพี่น้องว่า ปัจจุบัน เรามีโซ่ตรวนอะไร มีความเจ็บปวดหรือปัญหาครอบครัว ความล้มเหลว เชื่อเถอะพี่น้อง ไม่ว่าพระเจ้าเราอยู่ในสถานการณ์แบบไหนสภาพแบบไหน พระเจ้าใช้เราเป็นสิ่งนี้เพื่อที่จะขยายแผ่นดินของพระเจ้าได้ เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาขอบพระคุณพระเจ้าค่ะ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอบพระคุณที่ ได้นมัสการได้ฟังพระวจนะของพระองค์ พระองค์ทรงเปิดตาใจของเราเพื่อที่จะปฏิบัติ รับใช้พระองค์ต่อไป เพื่อที่ประกาศข่าวประเสริฐออกไป เพื่อให้ทุกคนรับรู้และได้รับความรอดด้วยกัน อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน